สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแกะกันนะคะ แกะอะไรก็ต้องไปดูกัน แกะเป็นอันนี้ ซื้อมายังไม่ได้แกะเลยนะ ที่รีวิวไป นี่ ชอบมาก นี่นะ มันก็จะมีชื่อของแต่ละตัวบอก เนี่ยมันจะมีพวกนี้เรามีอันนี้แล้ว อันนี้แล้ว ก็อันนี้ มันจะเป็นยางลบเดินได้ สวยนะ มันน่ารัก น่ารักดี กล้องมันไม่ชัด นี่นะ มันน่ารักมากอะ คือ เราซื้อตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่า ยังไม่ได้ แกะ นะ โอเค มาแกะกัน ก่อนอื่นต้องใช้กรรไกร กัน โอ้กรรไกรอยู่ไกลเกิน ต้องใช้กรรไกร เสร็จแล้วก็ต้องจะตัดทำไม จะตัดทำไมถามจริง จะตัดทำไมเนี่ย คือเมื่อกี้มันเกือบจะตัดไปแล้วแต่ความจริงอะไม่ต้องตัด จะตัดทำไม จะตัดทำไม อ่ะฮะ มันจะเป็นแม็กเห็นไหมมันจะเป็นแม็ก เราจะตัดทำไม ทำไม ทำไม ตัดทำไม มันแกะไม่ออกจริงๆนะเนี่ย หลังจากที่แกะได้ ยังแกะไม่ได้ นี่นะยังแกะไม่ออก ยังแกะไม่ได้ โอ้ย ใช้เวลามาร้องเพลงตอนนี้ ไม่ใช่ พอถ่ายกับหัวมันก็จะไอ้นี่กับหัว ใช่ไหม โอเค ตัวแรกที่เอาได้นะที่แกะออกมาได้ก็เป็น ตัวนี้นั่นเอง ยีราฟ มันจะขยับแขนได้ เห็นไหมมันจะขยับแข หมุนได้310 องศา แล้วหน้าตามันก็น่ารักอะ น่ารักมากนะ ก็เหมือนที่รีวิวไปนี่นะ มันจะงอ โอเค ตั้งได้ นี่ตั้งได้นะ อันต่อไปนะ อันต่อไปหยิบไม่ขึ้น โอเค คือมันจะเล่นจริงๆอย่างนี้จริงๆใช่ไหม มันแกะไม่ขึ้นจริงๆใช่ไหม
ดึงออกดึง
จัดจ้ะ นี่นะ ต่อไปคือตัวนี้ หมีนั่นเอง นิ่มๆนิ่มมาก นี่นะพอบีบมันก็จะนิ่มๆ แต่รับรองว่าไม่ใช่สกุชชี่ ถ้าอยากให้รีวิวสกุชชี่อีกก็บอกมาได้นะ เราสามารถรีวิวให้ทุกคนได้เลยนะคะ นี่นะก็ส่งตัว ตัวต่อไป หยิบไม่ขึ้น ก็จะเป็นตัวเนี้ย ตัวไดโนเสาร์ไม่ต้องคิดเลยมาก มันเป็นยางลบ โอเค แกะได้แล้ว นี่นะ เปิดเอฟเฟกต์ก่อน อุ้ยแบบ เดี๋ยวเราจะมาเล่นละครแรปปี้ให้ดูอีกนะคะ ถ้าเราสามารถรีวิวได้ไม่เกิน 5 นาทีเองค่ะ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย